เฮ็ดข้าวสวย
โดย
โอ้ โต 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 คักอะดีนี่เนาะ
คักบ่
อ้าว คักแล้ว หม้อก็บ่ดำนี่ ข้าวอันงามห้อยซอย <laughs> โอ้ เดี๋ยวได้บ่มี ปลืมพุงพางปัวบ่ได้แล้วเนาะ
สร้างให้กินแล้วเบิ่งหน้าง่ายแล้วบัดนี้หิวข้าว
จะได้สิโม
ดีใจ
ดีใจ เออ ดีใจกับพ่อนเกี่ยวสร้างมึงรู้จักบาท <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็มาหาทางน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็คือเมื่อวานนี้เนาะ ทางย่าน้องส้มโอเพิ่นก็ได้โทรมาหาทางสาวนวลว่าช่างจะเริ่มเฮ็ดมื้อนี้เด้อว่าซั่นเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางสาวนวลก็ไปพุ้นละ ไปเยี่ยมไปยามทางสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าตั้งใจมาเบิ่งหั้นละพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเนาะ จั่งใดไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นได้เฮ็ดอ้อมรอบแล้วบ่ หรือว่ายังเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ FC เบิดสู่ผู้สู่คน กดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อเนาะ โดย จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมกับสาวนวลเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหนึ่งมื้อ มื้อที่สอง เทคานทับเลยบาดนี้ โอ้ ยังนะ มียังนะ เฮ็ดยังนะ โอ้ โต เฮ็ดได้บาดนี้ ได้หัวอ้อมเลย ฮะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
โอ้ เฮ็ดได้ เอาหัวป้อนลงออกมาได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้ ลองมึงดูหา ซบเข้ามึงดู
บ่ได้
<laughs> บ่ได้
โดย
ได้เห็นแต่แบบนี้แล้วเนาะ
โดย
จ้องๆ จ้องๆ แนมๆ ได้บัดนี้ เริ่มเฮ็ดเมื่อวานนี้ มื้อที่สอง สบายดีทั้งช่างเด้อ
โดย
มาสองคนบ่
สองคน
โอ้ โต จวดจ้าดได้ดีรอนี่ ພໍດີເລີຍບໍ່?
ເອີ
37 ເນາະ.
ສັ່ງພໍດີແລ້ວເນາະ.
ດຽວເອົາຕາມອັນຊ່າງສັ່ງແຫຼະ.
ສັ່ງເຫຼືອກໍຍົກ.
ເອີ ສັ່ງເຫຼືອກໍຢ່າມັນດອກ ມັນເຮັດໃຫ້ມັນເຫຼືອເນາະ. ກໍຍັງດີເດ້ມັນເຫຼືອ ມັນບໍ່ພໍໄດ້ຍາກເດ້.
ບໍ່ເບິດຈັກເທື່ອຍັງ
ຮະ?
ບໍ່ເບິດຈັກເທື່ອ.
ຍັງບໍ່ເບິດບໍ່ປູນ? ເອີ ເຮັດປູນໃຫ້ມັນເບິດ ມັນກໍບໍ່ເບິດເນາະ. ອັນແລກຮຽບຮ້ອຍບໍ່ ເຮືອນແມ່ນ້ອງເນັງບາດນີ້? ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ເດີນໄຟຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ມັນກໍແບບໜຶ່ງເດ້ເນາະ ເຮົາແອບ ອັນນີ້ກໍຮູ້ສຶກແບບຈັກແນວໃດໄດ້ບາດນີ້.
ມັນເດັກວ່າ ມັນເປັນອັນນັ້ນແນວໜຶ່ງ.
ໂອ້ ກໍອັນນີ້
ຫຍັງເດ້ບາດ
ເອົາຈານມາໃຫ້ຈັກສອງໃບ.
ຍັງໄມ່ຕູ້ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້?
ຫຸງເຂົ້າ.
ອໍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເຮັດເຂົ້າສວຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂຕ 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 ຄັກອະດີນີ້ເນາະ.
ຄັກບໍ່?
ອ້າວ ຄັກແລ້ວ ໝໍ້ກໍບໍ່ດຳນີ້ ເຂົ້າອັນງາມຫ້ອຍຊອຍ. <laughs> ໂອ້ ດຽວໄດ້ບໍ່ມີເຂົ້າໜຽວ?
ມີຢູ່ ເຮົາຢາກແບບນີ້.
ໂອ້ ແລ້ວໄປ
ຊ່າງຢາກກິນນະ.
ນຶກວ່າເບິດແຕ່ 30 ໂລ. ໂອ້ຍ
ໝໍ້ແລ້ວໄດ້ ໝໍ້ຊິຕົ້ນຫານແລ້ວນີ້.
ເອົ້າ ຄືວ່າຊັ້ນບາດ
ໝໍ້ແລ້ວໂດນເຕີບເດ້.
ຍັງເຫຼືອຈັກໂລບາດນີ້?
ຈັ່ງວ່າໝ່ອງ 6-7 ໂລປານນັ້ນແຫຼະ ຄັນຮອດກໍໄດ້.
ໄດ້ບໍ່ມາສີ່ຫ້າເທື່ອ.
ກໍຊິໝ່ອງນັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດຫຍັງກິນໃຫ້ຊ່າງມື້ນີ້?
ອັນນ່າ ຜັດໝູ.
ຜັດໝູ.
ຈັກຊິອະລ່ອຍເພິ່ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດແຫຼະ.
ໂອ້ ອະລ່ອຍແລ້ວໂຕນີ້ ແຊບເດ້ໂຕນີ້.
ໃຫ້ເພິ່ນກິນໂຕນີ້ ເພິ່ນບໍ່ກິນໂຕນີ້ ກິນເຂົ້າໜຽວ.
ອ້າວ ແຈ່ວຫຍັງສະນີ້?
ແຈ່ວນ້ຳຊີອິ້ວ.
ໂອ້ ແມ່ຕູ້ເຮັດແບບຄົນເຈັກຄົນຈີນເນາະ ແມ່ຕູ້ເນາະ. ເອີ หั่ນໆໆ ແລ້ວກໍໃສ່ກະທຽມແລ້ວເຮັດ ໂດຍ ຊີອິ້ວໃສ່ບາດ.
ໂອ້ ຖ້ວຍເປື້ອນ ຖ້ວຍເປື້ອນ.
ຖ້ວຍເປື້ອນ ຖ້ວຍປະສາດບໍ່?
ໂດຍ. ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ.
ທາງລູກສາວຜູ້ງາມມາແຕ່ໃສເດີ? ຮະ? ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ເອົ້າ
ເຫົ່າຢູ່.
ຄືວ່າເຫົ່າບາດນີ້?
ເອົ້າ
ຄືເຫົ່າຄືຫອນບາດນີ້?
ເບິດຄືນຢູ່.
ເອົ້າ ໂອ້ ໄອຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ອັນແລ້ວ ແມ່ນວນກໍລືມແລ້ວ ລືມເອົາຢາມາໃຫ້ແລ້ວບາດນີ້. ຕາຍ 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 ມື້ອື່ນເນາະ ເອົາມື້ອື່ນຊະ.
ຖາມກິນແລ້ວບໍ່ ໂອ້ ຢາ ກໍນ້ອຍມາເບິ່ງຢາຍັງຄືເກົ່າຢູ່. ເອີ.
ยายังคือเก่าบ่
ยายังคือเก่า ฝุ่นเอาบ่ได้ละ
<laughs> แยงใส่นักกะซ้ำนี่ล่ะ
ขัวกัน
ขัวคือกัน ว้า มีตู้ขัวหลายดีอันนี้
เอาไปเห็นในโทรทัศน์ แล้วโอ้ย อยากเด้ มันว่ามาดำได
บ่
โดย
เฮ้ย
<laughs> นั่น เว้ามาดำฮ้อนแหละตัวนี้
โอ้ย อีก
เออ สร้างมาเฮ็ด เริ่มเฮ็ดบ้านนี่เนาะ
โดย
มา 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 แม่
บ่ มันจะความ
ไปใส่แล้วบัดนี้ ย่อ
บ่ มันจะความยังวะ
ย่อ เอ้า จะอย่างย่อเนาะ เอาให้ไป ให้ไปแล้วตู้เอ้ย
นักไหน
โอ้ย <laughs> อยากซอย หลานอยากซอยก็บ่ให้ซอยตู้ก็ได้
ตอนย่างกินบ่ได้กินเลยเด้อ
เออ ปลืมพุงพางปัวบ่ได้แล้วเนาะ เออ
สร้างให้กินแล้วบางนาแล้วย่างแล้วบัดนี้หิวข้าว
ให้เอ็มร้อย เอ็มร้อย
ขอบใจ
เดี๋ยวสิให้เย็น โอ้ แบบว่าฮ้อนน่ะ เฮ็ดอันชิดกันเลยนี่เนาะ
แม่น
เขาว่ามีปูนอีกซะเนาะ
ชิดกันเลยครับ ก็มีแต่ยานี่นะ นี่โอ้ ยาตำร้อยนี่นี่
ที่คานทับหัวกันแน่นติ่งๆ เลยเนาะ
คานทับหัวกันว่าจบ โบกแล้วก็จบเลย
นวล
หึ
เขา
ไปเลยแม่ ไปเลยแม่ ไปกินโลด กินโลด นัวหังกิยากินมา
ซื้อตะปูก็ซื้อเหล็กมัน 80,000 นะ
บ่ เจ้าบ่ โอ้ โอ้ เอา เดี๋ยวเอาเงินให้ 80,000
โดย
บ่มีเนาะ
เนาะ มันเบิดเด้ มันเบิ่งมันบ่พอ
80,000 กีบ เก็บตะปูมาตอก เก็บได้เด้ออีหล่านี่ ตะปูหล่นนะ
โดย
นี่ รถเหยียบได้ฮะ โอ้ คักแล้วเหยียบนี่ ซี่โดดแล้ว
ตลอดใช้
บ่
เสียงดัง
ดีแบบ อันนั้นน่ะอยากปูอันหน้าห้องน้ำประมาณเท่าไรเจ้าวะ กระโดนะ
มันไปติดหน้าห้องน้ำอีก
หน้าห้องน้ำนะ บ่อนนั่นน่ะ บ่อนอันนั่นเจ้าอยู่ฮะ หัวขะไดเจ้าอยู่
ติดมันมาฮอดไสเลย
ฮอดนี่แหละนี่ ฮอดบ่อนบริเวณที่เราเทหั้นแหละ
เออ
ได้บ่สองกล่อง
สองกล่องนะบ่จัก
กล่องหนึ่ง 12 แผ่นล่ะบ่ะ
11 แผ่น
11 บ่
แทกเบิ่งนะ
แทกเบิ่งให้แน่ อันนั้นก็สาม ก็ว่าสาม <coughs> สามโลดแล้วเนาะ มันจังอันนั้น ก็เว้าไปซื่อได้ข่อยก็ แต่ว่าข้างในมันก็สิได้ติดอีกหั้นนะ
ข้างในก็สามแผ่น
พอได้ให้น้องเพิ่นนั่งซักเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นว่า
เทยับออกมาอีกจังหน่อย
บ่
เทออก
นั่นแหละจะว่าให้ช่างเบิ่งแทกเบิ่ง
มันสุดเฮือนนั่นแหละ
บ่ อันนั้นมื้ออื่นสิซื้อมาให้
มันก็ยังพอมัน เทมันออกมาเดินมันจังกว้างหน่อยหนึ่ง
พอได้นั่งซักเสื้อผ้าหน้าแพร
ตกมันเบิดจักสี่แก๊สนั่นน่ะ ไล่มันเต็มสี่แก๊สโลด
บ่ มันฮอดสี่เนาะ
ตามแล้วแหละ ออกมายาวแล้ว ฮอดดีฮอดดีบล็อกก็ได้ ถ้าข่อยบ่ได้พอได้
<laughs> อยู่นี่แหละเนาะ เออ เฮ็ดอยู่นี่แหละสิดอก แม่นหั้นแหละ ช่างมีปัญหาดอก ขอแต่สั่งหั้นแหละ
ติดทั่วเบิดเดินบ้านก็ติดได้
เออ <laughs> ติดบ่สมโมนี่กะ <laughs> หัวสมโม <laughs> อะลองเนาะสมโม ติดให้งามหน่อยหนึง พอได้นั่งอันซักเสื้อผ้าเพิ่นว่า กะมื้อใดนี่ กะมื้อใดนี่
นี่นะ โอ้ย มื้ออื่นก็จะว่าแล้วจังนี่
บ่
โบกนะว่ามื้ออื่นเทแต่มื้ออื่นมาโบกมานะก็แล้วพุ่นบ่จัก
เดี๋ยวสาบมานี่ซื่อเนาะ ว่าใส่ท่อน้ำ ท่อระบายน้ำออกมานี่ เวลาน้ำฝนน้ำหยังสะเนาะ
ฝนสาด ยังบ่ได้กลัวไปพูดเลย
แม่น ย่อยลงนี่เลย
ให้โบกแล้วก็ต้อยออกก็ได้ มันเป็นฟองมันน่ะซื่อ
โอ้ อันนี้บ่ ท่อนี่บ่
ๆ มันสิปาท่อก็ย่านมัน เพื่อมันสิน้ำมันสิท่วมมันนี่ก็นั่นเติบแล้วนี่
หงเลยสิ
โอ้
หัวกะโหลหน่อยหนึ่งเด้ มันน่ะแปะใส่กะโหลมันก็เพื่อของมันขึ้น
แม่น แม่น
บ่หลายดอก ปานใดดอก โพดกวดลงโพดคนสาดก็ได้ สาดได้นะ
บ่เข้าปานใดดอกเนาะ อันนี้มันก็คือไกลอยู่นี่
โอ้ ลมมาเรียบร้อย
ถ้ามันสิเข้า เข้าทางนั้นค่อยว่า จะได้สิโม
ดีใจ
ดีใจ เออ ดีใจกับพ่อนเกี่ยวสร้างมึงรู้จักบาท <laughs> เอาดีใจเด้ว่าซั่น <laughs> เออ คือหมู่เด้บาดนี้
ไปใส่พนักตัวนี้ก็ไปเป็นแฮงงามของ
เพิ่มเติมเด้ ดีแล้ว ต่อเติมให้ งามกว่าเก่าว่าสร้าง บ่โล่งปานใดเนาะ คือคนเฮาก็ โอ้ย ได้นุ่งเสื้อแล้วว่ะ ได้นุ่งเสื้อแล้วงามแล้ว ป้ากะโตบัดเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเนาะ สมโอ สมโอก็ลองป้ามึงดูเสื้อนี่ <laughs> ก็บ่งามคือว่าแน่ โอ้ อันยังมานะ โอ้ย
เมนูคนเฒ่า แม่ย่าวะ
เออ ยังบาด
ซิมมึง
ปาดทิโท ให้กิน ให้กินว่าซั่นติ ไปสิให้ซีม ซีมก็ถือ <laughs> คำสองคำก็ไป นี่ให้กินน่ะนี่ แม่นบ่สมโอ
โดย
แต่แม่เอาขนมตะกร้ารถนี่มัน เห็นบ่ เออ เออ นั่นแหละ
เมนูคนเฒ่า
ไปกิน
เอากิน ไปกิน
กินข้าว โอ้ โต ไป กินข้าวกินน้ำ โอ้ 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 โอ้ย ให้ลองสีมือแล้วแม่ตู้นี่ เอา พี่น้องเอ้ย ทั้งสามกะพักผ่อน กินข้าวกินน้ำมานี่ ตอนนี้ก็รอบเที่ยงเนาะ <sighs> รอให้ทางเพิ่นอันนั้น พุ้นละ เทคานจั่งเบิ่งอีก พี่น้องเอ้ย นะ ก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป อ้อมๆรอบๆถือว่างามเนาะ เป็นคนละแบบไปพี่น้องเนาะ สีสัน สั่งได้คลิปนี้ก็เนาะถ้าสนองก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทางสนองเด้อเนาะอาจังในคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสบายดี